เหงาและเบื่อโหยหาความสนใจ คนเรามีแนวโน้มจะสนใจคนอื่นแทน โดยจะมองหาความเร้าใจและความสนใจจากการเกลียดคนอื่น และกระตุ้นให้พวกเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพฤติกรรมเลียนแบบต่อๆกันในอินเทอร์เน็ตจึงเป็นที่นิยมนัก คนเราอยากให้คนอื่นหัวเราะกับความพยายามล้อเลียนคนอื่นของตัวเอง เพื่อให้ได้ยอดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ หรือเพื่อความพึงพอใจชั่วครู่ สังคมมองเห็นข้อบกพร่องในตัวคุณเสมอเช่นนี้แหละ ความคิดเห็นที่สร้างสรรค์อาจมีประโยชน์ต่อการเติบโต แต่ความคิดเห็นแบบทำลายล้างที่บั่นทอนกำลังใจ ไม่ได้มีเจตนาในแง่บวกต่อเราเลย ถ้าการสบประมาทและวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้มาในรูปแบบการแสดงความคิดเห็นก็ไม่ควรไปสนใจ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากพฤติกรรมใหม่ที่เป็นบวกของผมก็คือช่วยผลักบางคนออกไปเวลาเจอคนหยาบคาย ผมจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบที่อ่อนโยน ไม่เข้าร่วมไปสู่การสู้รบที่พวกเขาเตรียมให้ พวกเขาชินกับนิสัยชอบเยาะเย้ยคนอื่นเกินกว่าจะเปลี่ยน พลังงานของพวกเราไม่เข้ากันสุดท้ายก็จากกันไปเอง โดยที่ผมไม่ต้องเป็นฝ่ายปลีกตัว การที่คนอื่นจะมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกใบนี้อย่างต่อเนื่อง เราก็ผูกมัดตัวเองให้ต้องเผชิญกับคนที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำและกระทำกับเราอย่างไม่ใยดี